สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD ครับ Interceptor 650 เนี่ยรถคันนี้ครับต้องบอกว่าจดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์เนี่ย 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถใช้มือเดียว แล้วก็มาพร้อมกับของแต่งของเดิมมีให้ด้วยรถคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะครับรักษาและรักรถคันนี้มากๆนะครับ จะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยดีกว่า เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาครับเพียง 6,215.8 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ นี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ สวยใสเหมือนใหม่ไม่มีรอยโครเมียมสวยไม่มีคราบสนิมคราบขี้เกลือนะฮะกุญแจครบ 2 ดอกนะครับหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมครับไม่มีรอยนะครับตัวตาแฮนด์รวมถึงแฮนด์เป็นของเดิมนะครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันประกับไฟฟ้าตัวหนังสือไม่มีละลางนะครับปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มปลายแฮนด์เดิม มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นงาน CNC สีดำนะครับแต่กับสีแดงสามารถปรับระดับได้ไม่มีรอยล้มนะครับฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกนะครับสีไม่มีหลุดล่อนนะครับไม่มีรั่วซึมประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับชุดสีถังเดิมครับเป็นสีแดงขาวดำนะครับเป็นสีเดิมนะครับไม่มีบุบและลักยิ้มนะครับกันลื่นด้านข้างติดรถมาจากศูนย์ก็มีมาให้ด้วยเบาะนั่งนะครับต้องบอกว่าเป็นของแต่งนะครับจาก Mac Rater นะครับ and Seats นะครับเป็นของแต่งนะครับนี่หนังก็สวยงามครับตามสไตล์เรียกว่า ต้องบอกเลยตามสไตล์แบบ Interceptor แบบนี้เลยนะครับแล้วนี่ครับที่จับนะครับ rack ด้านหลังก็ยังอยู่ครบไม่มีรอยนะครับ ไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งนะฮะมาครับด้านหน้า เรือนไมล์ครับไม่มีแตกร้าวไม่มีรอยนะครับคนนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือล้มแปะโคมไฟหน้าเดิมครับสวยใสเหมือนใหม่แทบจะไม่มีรอยหินเลยนะครับนี่ฮะบังโคลนหน้าแต่งครับ นี่ทรงสั้นแบบนี้นะฮะยางหน้าหลังครับจาก Pirelli Phantom นะฮะ นะครับติดรถมาจากศูนย์เช่นเดียวกัน ขอบล้อด้านหน้านะครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดเดิมสวยดุมล้อเดิมสวยครับเป็นสีเดิมกระบอกโช้คล่างฝั่งขวาไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับคันนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมอากาศออยแต่งนะฮะนี่ครับ สายน้ำมันนะครับที่เป็นสายถักเหล็กสายถักสแตนเลสก็ถือว่าสวยครับนี่ฮะ หน้าคอท่อครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับหน้าเครื่องครับแห้งๆใสๆครับนี่คันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างแต่งนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องเต็มไม่มีแตกหักและร้าวแม้แต่จุดเดียวครับแกนเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับแลกเกอร์เดิมสวยใสเหมือนใหม่จริงๆครับคันนี้พักเท้าฝั่งขวา เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ จาก Dustland นะครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับมาฮะ นี่สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบาเนี่ยนิ่งนะครับอัตราเร่งรถคันนี้ครับเป็นยังไงครับมาฟังกันครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับอัตราเร่งครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดครับตอบสนองดีเยี่ยมแน่นอน นี่ สวิงอาร์มฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะ นี่ครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังครับสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดสวย ดุมล้อเดิมสวยครับนี่ครับยางหลังครับจาก Pirelli Phantom เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ 80% นะครับเพราะนี่คือ 5,000 กิโลเมตรแท้ ท้ายสั้นแต่งนะครับไฟท้ายแต่ง LED ครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับ ฝั่งซ้ายมาดูครับโซลเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับตัวท่อ Dustland ฝั่งซ้ายก็สวยครับไม่มีรอยนะฮะ สวิงอาร์มสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกแล้วก็เก็บงานนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับแลกเกอร์เดิมไม่เคยเก็บงานและปัดเงานะครับ crash bar เดิมสวยไม่มีรอยนะครับฝาวาล์วนะครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวรวมถึงคีบเครื่องก็เต็มครับ นี่ฮะคอท่อด้านซ้ายครับดูนะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับนี่ใกล้ๆเลยครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีสวยจริงๆคันนี้ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับคันนี้ครับพี่ตีเปิดราคาไว้อยู่เพียงครับ 189,000 บาทเท่านั้นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 39,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะฮะฟรีค่าโอนฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศครับทั่วไทยทุกภาคทั่วไทยแน่นอนนะฮะที่สำคัญครับ เรามีบริการการขายที่คุณต้องประทับใจถ้าคุณกำลังมองหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีนะครับรวมถึงบริการหลังการขายด้วยคุณต้องมาที่นี่นะครับ Thunderbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ